สวัสดีครับ ผมเป้ ไอ ที So Easy เรื่อง ไอ ที ง่ายนิดเดียว แต่ยากเยอะ ทำไมออดิทต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องบิตคอยน์ เพื่อนๆเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่า Tesla หรือว่า MicroStrategy เนี่ยเริ่มเข้ามาซื้อบิตคอยน์กันละ ซึ่งเขาซื้อเยอะด้วยซื้อที่หนึ่งประมาณ สามหมื่น ล้านบาท นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเทรนด์ที่บริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆ จะทยอยซื้อตามเข้ามาอีก ทีนี้ลองคิดดูครับว่าถ้าบริษัทในประเทศไทยหรือว่า แบงก์สีเขียวหรือแบงก์สีม่วงของไทยเนี่ย เลือกที่จะ เปลี่ยนเงินสดสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็นบิตคอยน์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ถ้าบริษัทที่เราตรวจอยู่ครับ แล้วเขาเกิดซื้อบิตคอยน์ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องบิตคอยน์ก็เสร็จเลย คือสมมุติเขาบันทึกบิตคอยน์เป็นสินค้าคงเหลือ หรือบันทึกเป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตนอย่างเงี้ย เราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาบันทึกบัญชีถูกต้องหรือเปล่า จริงอยู่ว่าที่ตอนนี้ประเทศไทยครับยังไม่มีมาตรฐานบัญชีออกมาสำหรับบิตคอยน์โดยเฉพาะ นะครับ แต่มันก็จะกระทบงานของออดิททันที พูดถึง audit firm ในต่างประเทศนะครับเขาเริ่มตรวจสอบบิตคอยน์กันแล้วเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้ audit tool ต่างๆในการตรวจ นะครับ ถ้าประเทศไทยเนี่ยเริ่มตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะมีความรู้พื้นฐานตรงนี้นะครับว่า tool ต่างๆนี่ใช้ยังไง ศัพท์พื้นฐานของบิตคอยน์ต่างๆ private key คืออะไรอะไรพวกนี้ครับ ก็ต้องมีความรู้ไว้เจอกันตอนหน้าครับ